การประชุมนะคะที่เชิญทุกฝ่ายมาเรื่องปัญหาของบางกลอยเป็นไงคะ
ผู้แทนจาก กลุ่ม P-Move นะครับก็ได้นำเสนอข้อเรียกร้องทั้งหมด7ข้อนะครับ ซึ่ง7ข้อนี้นะครับมันไม่สามารถที่สรุปในที่ประชุมได้ ก็เลยให้ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับแล้วก็ท่านประสานซึ่งเป็นรองคณะอนุกรรมการนะครับ ท่านอธิบดีอัยการ ตลอดจนถึงฝ่ายความมั่นคงกรมน.นะครับ นำไปหารือในวงแคบนะครับต่อจากการประชุมครั้งนี้นะครับเพื่อหาข้อสรุปนะครับ คิดว่าน่าจะได้แนวทางภายในวันนี้นะครับนี่ผมให้ทั้งหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยประชุมกันวงแคบ นะครับ
ค่ะ7ข้อที่เขาเสนอที่เรามองว่ายังต้องเข้าต้องหารือกันนะคะในประเด็นใดบ้างคะ
ครับ ประเด็นสำคัญคือในเรื่องของคดีความที่ พี่น้องชาวบางกลอยถูกดำเนินคดีอยู่ว่าเราจะหาทางออกยังไงว่าจะเจรจากันได้ไหม นะครับเพื่อลดแรงกดดันนะครับ
อือฮึทีนี้ เงื่อนไข ในเรื่องของข้อเรียกร้องต่างๆที่มองว่ามันคุยยาก
ข้อเรียกร้องต่างๆ7ข้อส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น สรุปโดยสั้นๆคือว่าการพิสูจน์นะครับสิทธิ์ว่าสิทธิ์ที่พี่น้องอยู่มาก่อนหรือว่า พิสูจน์สิทธิ์ว่าอุทยาน ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือยังเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำมาแก้ปัญหาว่าเมื่อพิสูจน์สิทธิ์แล้วเนี่ยใครผิดใครถูกก็ว่ากัน เมื่อมีความจำเป็นที่ต้องเอาพี่น้องมาอยู่ ข้างล่างนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็จะต้องเตรียมสถานที่นะครับสำหรับที่อยู่อาศัยตลอดจนถึงที่ทำกินให้พี่น้องให้เรียบร้อย นะให้มีความสมบูรณ์ก่อนที่จะเอาพี่น้องนะครับ มาอยู่ข้างล่างนะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
ปัญหาเรื่องของคดีอะค่ะที่ มีการขอให้
อันนี้ผมให้มอบให้ท่านประสานซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายนะครับของท่านรองนายกอยู่แล้วนะครับ เข้าไปหารือกับนะครับท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมว่าจะหาแนวทางแก้ไขปัญหายังไง ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีทางออกนะครับก็ให้ประชุมกันต่อวันนี้นะครับ
วันนี้ก็จะคุยหาข้อสรุปให้ได้วันนี้เหรอคะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ละเรื่องที่วางกรอบเวลาไว้ยังไงครับคร่าวๆครับอย่างเรื่องการถอนคดีเนี่ยเราวางกรอบระยะเวลาหรือตั้งเป้าหมาย
ก็เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนตอนนี้นะครับเขาคุยกันแล้วหาแนวทางว่า จะมีทางออกยังไงนะครับ
ถ้าตัวท่านเองอย่างเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งมันเป็นเรื่องการแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยท่านมองว่ามันควรจะตั้งเป้าหมายให้จบ
การพิสูจน์สิทธิ์เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับแต่ว่าผมให้หารือกันก่อนแล้ววางกรอบเวลาว่าจะแล้วเสร็จภายในกี่วันนะครับ เนื่องจากการประชุมในห้องมีคนหลายฝ่ายมันไม่มีข้อสรุปนะครับเถียงกันไปเถียงกันมา การวิธีการที่สุดก็ขอให้ผู้แทนจากพี่น้องชาวบางกลอย นะครับ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือปลัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีให้มาเจรจา นะครับท่านอธิบดีทั้งสองทั้ง3กรมนะครับแล้วก็ตัวแทนจากคณะอนุกรรมการที่ผมเป็นประธานอยู่นะครับคือท่านประสานนะครับกับท่านอธิบดีอัยการเข้าไปหารือร่วมกันนะครับได้ข้อสรุปยังไงวันนี้เดี๋ยวคงไม่เกิน2 ทุ่มคงจะได้ข้อสรุปครับ
แล้วอย่างท่านจะมีการนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งที่เป็นรวม
ต้องให้ได้ข้อสรุปวันนี้ก่อนว่าสรุปแนวทางยังไง นะครับแล้วก็จะประชุมกันอีกครั้งเพราะเราจะมีการประชุมทุกวันนะครับ
วันนี้
จนกว่าจะ ได้ข้อสรุป
คือวันนี้2 ทุ่มนี้ต้องรู้ให้ชัดเจนว่า7ข้อนี้จะ
จะมีแนวทางปฏิบัติกันยังไงให้วินวินทั้งคู่นะครับ
ว่าตอนนี้คืออย่าง ก็มีมวลชนที่ยังปักหลักชุมนุม
ใช่ครับ
รอคำตอบ
ก็คือยังถ้าหากยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนพี่น้องก็คงจะไม่กลับบ้านกัน
ท่านรัฐมนตรีคะเพราะว่าวันนี้อย่างท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เองก็มีการแถลงถึงเรื่องของการใช้มาตรการตามกฎหมายไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงแต่ว่าในขณะที่ชาวบ้านเองก็บอกว่าเขาก็ถูกกระทำหลายอย่างจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อันนี้แหละครับที่เถียงกันในห้องประชุมเมื่อสักครู่ว่า ฝ่ายพี่น้องประชาชนชาวบางกลอยก็บอกว่าปฏิบัติกับเขายังมันไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนเลยนะครับกระทำการรุนแรงนะครับ ฝ่ายเจ้าที่รัฐก็บอกว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เถียงกันไปเถียงกันมาไม่มีข้อสรุปนะครับ โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อันนี้ตั้งโดยคณะกรรมการของท่าน
โดยผมนี่แหละครับครับ
ก็จะตั้งให้ตรวจสอบหนักใจไหมคะเป็นคนกลางเรื่องนี้
ไม่ครับ เราก็ยึดหลักเหมือนที่เราทำที่ชนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ